สวัสดีตอนดึกค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะจะกลับมากับเมนูเก่าเมนูเดิมที่เป็นเมนูขายดีนะคะ เราเคยลงคลิปที่เราขายไปแล้วนะคะ ครั้งหนึ่งนะในแบบเป็นเหมือนเมดเล่เลยนะคะทำต่อกัน ห้า วันอะหลังจาก ห้า วันก็คือเกือบตายนะคะ ข้าวหน้าไก่ย่างแล้วก็ซอสจิ้มแจ่วก็เป็นเมนูที่ขายดีนะคะ แล้วก็ขั้นตอนไม่ยากแต่ใช้เวลานานนิดนึงนะคนกินง่ายนะคะ เพราะฉะนั้นคือมันก็มีสิทธิ์ที่จะขายออกง่าย แล้วก็วันนี้ไม่ได้ขายผ่านแอปนะคะ วันนี้มี pre-order ที่ทำงานนะ ยี่สิบห้า กล่องนะคะ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปดูว่ามีคำถามจากครั้งที่แล้วเยอะมากนะคะ ว่าใช้กล่องอะไรนะคะ อะไรยังไงนะ เดี๋ยวพาไปดูนะคะ
ประมาณนี้นะคะ ก็จะเป็นอันนี้เพื่อนๆถามเข้ามากันเยอะมากเลยนะคะ เราใช้กล่องเนี้ยนะคะ ยี่ห้อ K Union Pack นะคะ เป็นถาดอาหารสองช่องพร้อมฝา food grade นะคะ ขนาด ห้าร้อยมิลลิลิตร นะ รหัสก็คือ Box ยี่สิบเอ็ด นะคะ แล้วก็ อันนี้คือใส่ข้าว มันก็จะเป็นสองช่องนี้เนาะ ใส่ข้าวหนึ่ง แล้วก็อันนี้ก็ใส่น้ำจิ้ม แล้วก็เราจะใส่แตงกวาไว้ตรงนี้นะคะ อันต่อมาก็คือถ้วยซอสพร้อมฝานี้ซื้อที่แม็คโครนะคะ เพราะว่ามืออาชีพใช้แอโร่นะคะ ก็ซื้อขนาด สอง ออนซ์นะคะ ก็ดูราคาในเว็บก็ได้นะคะ อันนี้ วันนี้เราซื้อ เจ็ดสิบเจ็ด บาทนะคะ ค่อนข้างถูกนะ ปกติเราซื้อแพงกว่านี้นะคะ ก็ถ้าใครแบบกลัวหาผิดรุ่นเดี๋ยวเราแปะลิงก์ไว้ด้านล่างนะคะ อันนี้อันนี้นะคะ ข้าววันนี้ได้ข้าวที่อร่อยแล้วก็ลดราคามานะคะ ก็จะใช้หงทองข้าวหอมมะลิใหม่ต้นฤดู การันตีความอร่อยแต่ว่าต้นทุนนั้นสูงมหาศาลนะคะ ก็ไม่เป็นไรลูกค้าฉันต้องอร่อยนะคะ ต่อมาไก่อะทุกคนมันเป็นอะไรที่แบบไก่ข้าวไก่ย่างเนี่ยจริงๆอะเราทำขายอะมันไม่ยากนะ มันยากตอนที่ตอนมันเลาะกระดูกออกจากสะโพกมันเนี่ยนะคะ คือจะร้องไห้นะแบบเลาะจนมือเบินไปเลยนะคะ ก็แบบว่ามันมีความเขินอายใช่ไหมเวลาแบบขายของใหม่ๆเราก็ไม่กล้าบอกว่าเออเลาะกระดูกให้หน่อยได้ไหมคะอย่างเงี้ยเราไปบอกที่เขียงอย่างเงี้ยหรือว่าถ้าไปซื้อแมคโครอะไรเงี้ยเขาไม่เขาไม่แล่ให้อยู่แล้วนะคะ เนี่ยแต่ว่าเขียงนี้ประเสริฐมากทุกคนไก่กิโลละจำไม่ได้ว่าแปดสิบห้าหรือแปดสิบเจ็ดบาทนะคะอันนี้เกือบห้าโลนะก็ เขาเลาะกระดูกให้ไม่คิดตังค์อะทุกคนแล้วก็เดี๋ยวเก็บกระดูกเนี่ยก็มีคนคอมเมนต์เข้ามาถามว่ากระดูกเอาไปทำอะไรครับพี่ก็เอาไปทำน้ำสต๊อกได้นะคะเป็นแบบ ร้านเราไม่ไม่ใช้รสดีนะเราไม่ใส่นะคะเราใส่สต๊อกในทุกๆอย่างนะคะแล้วก็เป็นสต๊อกไก่เพราะฉะนั้นมุสลิมทานได้นะคะ แล้วก็ไก่เราก็ซื้อร้านที่ฮาลาลด้วยเนาะหรือว่าถ้าไปซื้อห้างมันก็คือ ซี พี อยู่แล้วนะคะหรือเบทาโกรอยู่แล้วเนี่ยเขาก็มีฮาลาลหมดเนาะ ต่อมาก็คือแตงกวานะคะช่วงนี้หน้าฝนแตงกวาก็ถูกนิดนึงอันนี้ประมาณสามสิบกว่าบาทนะคะสามสิบแปดบาทมั้งได้หกลูกนะคะ แล้วก็ผักชีนะคะ จริงๆใช้ขิงด้วย แต่ว่าขิงอ่ะเรามีอยู่ในตู้เย็นแล้วนะคะ แล้วก็ผักชีอีกนะคะ เพราะว่าเราลืมซื้อผักชีใบเลื่อยทุกคน แต่ว่าอาจจะไม่ใส่นะ มันน่าจะไม่พอนะคะ ก็ไม่ใส่ก็ได้นะ หรือว่าใส่นิดหน่อยก็ได้นะคะ ผักชีอันเนี้ยใส่เพื่อกลิ่นนะคะ มันก็แบบไม่ได้มีนัยสำคัญนะคะ แต่ว่ารากผักชีนี้จะไปหมักกับสะโพกไก่นะคะ ต่อมาก็คือข้าวคั่ว ร้านเนี้ยคั่วใหม่นะคะ ทุกวันทุกวันทุกวันซื้อร้านนี้นะคะ ยี่สิบบาทเท่านั้นนะคะ แล้วก็หอมที่จริงมีอยู่แล้วนะคะ แต่อยากให้เพื่อนๆเห็นว่าใช้ประมาณนี้ ยี่สิบบาทนะคะ แล้วก็พริกป่นที่จริงก็มีอยู่แล้วเช่นกัน แต่อยากซื้อมาแบบว่าเออฉันใช้อันนี้นะ ประมาณนี้นะคะ ร้านนี้ก็คือร้านเดียวกันนะคะ เขาจะขายไอ้พวกนี้อย่างเดียวเลย เพราะฉะนั้นของเขาออกทุกวันนะ มันจะใหม่มาก โอเค เดี๋ยวเราไปเริ่มทำกันเลยนะคะ ก็เนี่ยทุกคนแบบว่ากระดูกของน้องไก่นะคะ ที่มาจากสะโพกไก่ของเราเนาะ ไม่ต้องไปซื้อโครงไก่นะคะ ก็ใส่ถุงซิปล็อกไว้แบบนี้ แล้วก็ไปทำเป็นน้ำสต๊อกนะคะ น้ำสต๊อกที่เราใช้ทำอาหารเราก็จะแบ่งเป็น portion ไว้แบบนี้ แทนแทนประมาณนี้นะคะ น้ำซุปสีทองที่แบบอันเนี้ยใช้เวลาประมาณสองชั่วโมงในการทำนะคะ แต่แลกมากับความอร่อยนะ ก็เป็นถุงๆแบบนี้แล้วก็แช่ช่องฟรีซไว้นะคะ ไปต่อ
อันนี้ก็จะเป็นสต็อกตอนที่เราทำนะคะ ใช้โครงไก่เอามาตัดไขมันกับส่วนที่เป็นตับหรือเลือดออกให้หมดนะคะ ลวกน้ำก่อนแล้วก็มาต้ม ต้มกับหัวหอมญี่ปุ่นนะคะ ต้นกระเทียม ขึ้นช่ายฝรั่ง หัวหอม ใบกะวาน กานพลู พริกไทยดำค่ะ
อันนี้เราก็ทำการหมักน้องนะคะ ในหม้อเพราะว่า Tupperware ไม่พอนะคะ ไก่ประมาณเกือบห้าโลมันเยอะอยู่นะ ก็ใส่ซอสหอยนางรมนะคะ แล้วก็ซีอิ๊วขาวนะคะ แล้วก็พริกไทยดำ ขิงนะคะ กระเทียม รากผักชีนะคะ เราลงอัตราส่วนไว้ในคลิปก่อนนะคะ เพื่อนๆก็ไปดูได้เลยนะ ก็อันนี้เราก็จะหมักไว้นะคะ มากกว่าสองชั่วโมงหรือว่าข้ามคืนก็ได้นะคะ ตอนนี้ก็เตรียมของบางอย่างที่สามารถเตรียมได้ในคืนนี้นะคะ ไก่อยู่ในตู้เย็นนะคะ แล้วก็แตงกวาหั่นแล้ว เดี๋ยวไปประกอบร่างตอนเช้า บางลูกก็ไม่หั่นนะคะ เผื่อไม่พอได้ไม่ต้องเสียของเนาะ แล้วก็หอมแดงหั่นแล้วสำหรับน้ำจิ้มแจ่วนะคะ แล้วก็ข้าวคั่วจะไม่ผสมไปเลยนะคะ จะอืดก็คือใส่เหมือนซองยาไอซ์แบบนี้นะคะ เตรียมไว้ ก็ทำเผื่อไว้ สามสิบ ชุดนะคะ คิดว่าหมดนะ เพราะว่ายังมีคนไลน์มาอยู่เรื่อยๆเลยนะคะ ก็เดี๋ยวตอนเช้ามาเจอกันนะคะ ตอนนี้ก็ได้น้องล็อตแรกแล้วนะคะ เดี๋ยวจะเอาน้องไปย่างนะ เดี๋ยวทำเป็นสองชั้นนะคะ อบทีเดียวเลย ไฟหนึ่งร้อยเจ็ดสิบองศา สิบห้านาทีก่อนนะคะ นี่ก็ใกล้ถึงที่ทำงานแล้วนะคะ แพ็คทันบ้างไม่ทันบ้างนะ แต่ว่าพยายามนับกล่องให้ครบนะคะ ก็ครบแล้วนะ ก็เดี๋ยวจะเอาไปส่งนะคะ โอเค เดี๋ยวเจอกันค่ะ
วันนี้แดดร้อนรถเยอะมากเลยค่ะ กล่องสุดท้ายจริงๆแล้วนะคะ ในนี้มีสามกล่อง โอเค ไป ชีวิตเราไม่เคยออกกำลังกายเลยนะ แต่ว่าเนี่ยออกในชีวิตประจำวันแบบนี้นะคะ ตอนนี้ก็ตอนเย็นแล้วนะคะทุกคนก็ฝนตกหนักมากแบบคิ้วแบบละลายหมดเลยว่าตอนนี้ <laughs> ค่ะก็เดี๋ยวจะมาให้ดูสภาพชีวิตจริงนะ ถ้าใครคิดว่าเอออยากขายอาหาร อยากลองทำกับข้าวไปขายที่ทำงานดูนะคะ ได้เงินอ่ะมันได้เงินจริง อย่างวันนี้เราลงทุนไปประมาณถ้าคิด cover ทั้งหมดนะ น่าจะประมาณ แปดร้อย กว่าบาท ก็ได้กำไรกลับมาแบบ double น่ะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ แต่ว่ามันมี ภาชนะที่ต้องล้างเยอะมาก อันนี้อาจจะไม่มีใครบอกคุณนะ แต่คุณต้องมาเห็นสภาพจริงว่ามันเป็นทรงนี้นะคะ นี่จัดไปเลยนะคะ คือล้างตอนเช้าอะไปทำงานไม่ทันนะคะ นี่สภาพเยอะแยะมากมายไปหมดนะคะ ช้อนนี่คือช้อนชิม ไม่ชิมทำไมหลายอันนะนะคะ ก็คือชิมกลัวมันเปื้อนอะวางทิ้งไปนะคะ เอาช้อนใหม่มาไปเรื่อยๆนะคะ นี่แหละสภาพชีวิตจริง อันนี้คือเมนูที่ใช้อุปกรณ์น้อยแล้วนะคะ ข้าวอบไก่ย่างเนี่ย แล้วก็มีตรงเตาอบอีกนะ ที่ต้องไปล้างนะ แห้งแล้วมั้งตอนนี้ก็ต้องแช่น้ำทิ้งไว้ก่อน วันหนึ่งเลยนะคะ แล้วก็เออค่อยมาขัดเนาะเนี่ยแหละนะคะ คุณรับสภาพ ชีวิตแบบนี้ได้หรือไม่ที่ต้องกลับมาล้างจานที่แบบ อันนี้ยังดีนะคะ ตอนที่เราขายอาหารใหม่ๆเนี่ยเมาเมาไปเรื่อย ก็คือ เราล้างจานแบบอ่างล้างจานสองหลุมอะประมาณ สองถึงสาม รอบต่อวันนะ ทุกคนไหวไหมแบบนี้นะคะ ถ้าไหวก็ถ้าใจสู้ก็ไปต่อได้นะคะ แต่เราก็คือไม่ไหวนะคะ เราก็เลย <laughs> ถอยเครื่องล้างจานนี่ก็คือเครื่องล้างจานนี้ก็ใช้มาแบบ น่าจะครึ่งปี ปีหนึ่งแล้วมั้งปีหนึ่งแล้วนะคะ อันนี้ก็ซื้อตอนลดราคาของบุญถาวรมานะคะ ที่เขาแบบ clearance sales นะคะ ได้มาแบบเป็นเครื่องเดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้นะคะ ว่ารุ่นอะไรจำไม่ได้เหมือนกันนะคะ ก็ใช้งานได้ดีนะ แล้วก็แบบดีอยู่นะทุกคนคือแบบอย่างอันเนี้ย แก้วอะ ถ้าล้างมือแบบบางทียังไม่แวววับขนาดนี้เลยนะคะ สุดยอดมาก เราขอยกให้เป็นนวัตกรรมที่เป็นระดับโลกนะคะ ดีมาก สแตนเลสแบบเนี้ย <laughs> อันนี้ก็คือขายข้าวเช่นเดียวกัน ก็ แบบมันต้องช่วยเนาะเวลาใส่ถุงให้ไวๆอะไรเงี้ยนะคะ อันนี้ต้องใช้อ่ะใช้แล้วก็ยังไงล่ะ ต้องล้างเนาะ ใช้สามอันก็ล้างไปสินะคะ หน้ามึนไปเลยนะ ก็อันนี้เครื่องล้างจานก็คือโอ้ดีนะคะ เดี๋ยวต้องเก็บอันเก่าก่อนนะคะ แล้วก็ใส่อันใหม่บนโต๊ะลงไป โอเคค่ะ ตอนนี้ก็ได้ดำเนินการบรรจุ ภาชนะทุกอย่างลงมาแล้วนะคะ จริงๆใส่ได้เยอะกว่านี้นะ ถ้าแบบเรียงดีๆนะคะ แต่ว่าวันนี้เรามีเท่านี้ ที่จริงถ้ามีเท่านี้ก็ประเมินว่ายังไม่คุ้มนะคะ จะยังไม่เปิด แต่ว่าวันนี้จะเปิดให้เพื่อนๆดูคร่าวๆว่าชีวิตมันง่ายขึ้นมากแค่ไหน สำหรับคนที่ถามว่า เอ้ยไหวได้ยังไง ทำงานประจำก็ขายของไปด้วย ไม่ไหวไง เนี่ยต้องหาตัวช่วยอะไรแบบนี้นะคะ เนี่ยข้างบนก็ใส่ได้ประมาณนี้ช้อนอะไรอย่างเงี้ย ก็ไม่ต้องแบบมาล้างทีละอันทีละอันก็น่ามืดอยู่นะคะ แต่เราต้องลองแรงน้ำก่อนนะ ก็คือเอาเศษอาหารออกให้หมดนะคะ ก็แช่น้ำทิ้งไว้แหละนะ แล้วก็ล้างๆนะคะ ถ้าใครถามว่าทำไมไม่ล้างต่อให้เสร็จไปเลยอีกนิดเดียวเองนะคะ ก็มันสะอาดกว่าไงทุกคน อันนี้พอเราเปิดใช่ไหม มันก็จะอบไปด้วยนะคะ หนึ่งร้อยองศาเชื้อโรคตายหมดแล้วนะคะ สะอาดกว่าล้างมือแน่นอน เพราะว่าสกอตไบรท์มันก็ต้องมีเชื้อโรคอยู่แล้วเนาะ แล้วก็ง่ายๆเพียงแค่ใส่ ผงล้างจานลงไปในช่องนี้ ช่องนี้ใส่น้ำยาแวววาวนะคะ แต่ว่าส่วนตัวเราไม่ใส่นะ เราก็ไม่รู้จะแววไปทำไมนะคะ ก็ ก็แบบว่าไม่ได้แบบล้างแก้วไวน์อะไรแบบนี้เนาะ ใส่ประมาณนี้นะคะ สำหรับผง ยี่ห้อนี้เราว่าเด็ดนะ เพราะว่าราคามันถูกมากเลยนะคะ ได้มาจากแอปส้ม ราคาไม่แพงมาก แล้วก็รู้สึกว่าจานสะอาดมากเลยนะคะ เราใช้มาหมดแล้วนะ ยี่ห้อนี้เราก็ใช้นะคะ แทนแทน อันนี้ก็ใช้มาแล้ว แล้วก็ Finish ก็ใช้แล้ว จริงๆอะกระป๋องเป็นยี่ห้อนี้ แต่ข้างในเนี่ยเป็น Finish กลิ่นเลมอนนะคะ เนี่ยมัน มันเป็นก้อนนะ มันจะหมดแล้ว ก็เลยซื้อยี่ห้อนั้นมาตอนแปดเดือนแปดนะคะ ดี โอเคเลยนะคะ แบบนั่นแหละ อย่างที่เราให้ดูแก้วนั่นแหละนะคะ สะอาดอยู่นะ ก็ปิด ชึบ แล้วก็เดินเครื่องได้เลย ปิดชึบ อย่างวันนี้คือไม่มีอะไรทำละ ไม่ได้รีบละ เดี๋ยวจะไปตัดคลิปละนะคะ ก็เปิด เราจะใช้โหมด Eco นะคะ เพราะคิดว่ามันน่าจะประหยัดพลังงานนะ แต่ว่ามันใช้เวลานานมาก สอง น่าจะสามชั่วโมงครึ่งนะคะ ก็ แค่นี้น้องก็จะทำงานนะคะ แต่ว่าแรงดันน้ำของบ้านเพื่อนๆอ่ะ คือน้ำต้องไหลดีนะคะ ถ้าน้ำไหลเบาๆ เครื่องจะทำงานไม่ได้แล้วจะเสียนะคะ ก็แค่นี้นะคะ
สำหรับคลิปนี้เราก็ไปก่อนนะคะทุกคน ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามเป็นกำลังใจให้น้องมอมแมมด้วยนะคะ มอมแมมจะได้มีข้าวกินเยอะๆนะคะ มอมแมมจะได้ อ้วนตุตุไปเลย นอนทั้งวัน ไอ้มอมแมมบ๊ายบายทุกคนหน่อย บ๊ายบายค่ะ